ดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็จะต้มปลาช่อนนานะคะ เพื่อนๆมา เรามาล้างปลาทำยังไงไม่ให้คาวเวลาเราต้มนะคะไปเราไปล้างกันนะคะเพื่อนๆเราก็นำปลานะคะ ปลาที่เราจะต้มนะคะ นำไปล้างนะคะเพื่อนๆชิ้นมันใหญ่เราก็ตัดออกเนาะมันใหญ่ไปเนาะไม่น่ารับประทาน ใหญ่เกินไปค่ะ ตัดค่ะเพื่อนๆ ล้างออกค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ เนื้อปลาก็สวยสดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะเพราะว่าปลามันเยอะเนาะมันตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ เขย่าเขย่าเขย่าเอามือคนๆเนาะพี่น้องให้มันละลายค่ะ ให้มันละลายนะคะ เราก็เอาปลาลงแช่ค่ะ ปลาเราจะได้ไม่คาวนะคะเพื่อนๆล้างการล้างปลาค่ะ ไม่ให้ปลาคาวค่ะ แช่ทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆ20 นาทีค่ะ ครบ20 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็เอามือ สางออกค่ะ ล้างค่ะทีนี้ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เนื้อปลาไม่คาวค่ะ กลิ่นคาวหายค่ะหายหมดเลย ล้างจนน้ำใสเลยนะคะ ล้างทั้งหมดจนน้ำใสเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็ได้ปลาไม่มีกลิ่นคาวนะคะเพื่อนๆลองทำค่ะ จะแตกต่างกันมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ปลาหมดจดเห็นไหมคะเพื่อนๆที่เราจะต้มเราจะเอาส่วนไหนต้มเราก็เลือกเอานะคะพอเราล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมต้มเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งนะคะมาไปต้มกันค่ะ แล้วก็มาหั่นมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยมันจะออกได้ความเปรี้ยวหวานนะคะมะเขือเทศ ใส่น้ำมะขามเปียกต้มแบบบ้านๆเนาะ มันจะหวานมะขามเปียกหวานน้ำมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆลองทำค่ะ ใบมะกรูด10ใบฉีกออกค่ะ เสร็จ ใส่เยอะๆยิ่งหอมนะคะใบมะกรูดเพราะว่าปลานี่มันจะคาวค่ะ ตะไคร้ค่ะ หั่นใส่เยอะๆเลยเพื่อนๆเราทำกับข้าวของคาวทุกอย่างนะคะ ต้องใส่เครื่องเยอะๆมันจะได้หอม ข่าแก่ต้องสับค่ะ ไม่สับไม่ได้มันแข็ง มันหั่นไม่ได้เพื่อนๆเราต้องสับใช้สับเอานะคะ แล้วก็เปิดฝาออกเพื่อนๆใส่เครื่องลงไปค่ะ ใส่ลงไปทุกอย่างเลยเพื่อนๆให้มันหอมๆ เราก็ปรุงนะคะ อันนี้เกลือสีชมพูจะเค็มนะคะ ใส่ครึ่งช้อนก็ประมาณช้อนชานะคะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มไว้เสร็จเด็ดเสร็จนะคะ1 2 3ใส่5ช้อนพอดีค่ะ ปลาร้าจะต้มไว้แบบนี้ตลอดค่ะ น้ำปลาช้อนโต๊ะก่อนเดี๋ยวเค็มนะคะเพื่อนๆ ส่วนชูรสเนาะ ใส่ครึ่งหางช้อนพอเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่เยอะมากหรอกค่ะ ใส่เยอะมากก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆเราก็ให้มันน้ำมันเดือดๆก่อน อันนี้จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก เอาเปรี้ยวๆหน่อย3ทัพพีนะคะเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบเนาะไม่ตายตัวนะคะความเปรี้ยว แต่ละคน ทานไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้มเครื่องให้มันหอมๆก่อนค่ะ เราค่อยเอาปลาลงนะคะ เคี่ยวได้ที่แล้วเราก็เอาปลาลงค่ะเพื่อนๆ เอาหัวปลาลงส่วนไหนเราจะต้มเราก็ใส่ไปค่ะ พอเราใส่แล้วสักพักนะค่อยคนได้ ถ้าไม่สุกคนไม่ได้จะเหม็นคาวค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากหรอกค่ะง่ายๆ แล้วก็หยาดลงค่ะ หยาดผักกะแยงลงพี่น้อง มันลงแต่ใต้ มันสิได้หอมอยู่ข้างล่างค่ะ ผักกะแยงค่ะ หยาดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ หม้อก็เดือดเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็มาคนได้นะคะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ เราก็ได้ต้มปลาช่อนนาเพื่อนๆ ต้มบ้านๆใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้อง ใส่ได้หลายอย่างจะได้หอมๆเนาะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำไม่ยากค่ะ พอดีเพื่อนๆ อร่อยค่ะ แล้วแต่รสชาติคนชอบเค็มชอบจืดเนาะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ปลามันก็สุกแล้ว ทีนี้เราก็เอาผักชีจีนลงไปค่ะ โรยเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็หอมต้นหอมค่ะ เพิ่มใส่เข้าไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้ต้มปลานาพี่น้อง ต้มบ้านๆแต่ว่ารสชาติอร่อยมากค่ะ ไม่มีไขมันเนาะ ลองทำนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ สบายๆ เห็นไหม แล้วก็ เห็นไหมคะ หัวปลาเบ้อเริ่มเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม หัวปลาเบ้อเริ่มเบ้อล่ำเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องสุกเขาจั่งคนได้พี่น้อง ถ้าไม่สุกคาวค่ะ ความคาวเขาจะแตกนะคะ ถ้ามันไม่สุกนะคะ ต้องให้มันสุกๆก่อนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มปลานาพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมค่ะ ลองทำค่ะ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆเนาะ ไปได้ปลาแม่ไข่หัวเบ้อเริ่ม เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ หัวเบ้อเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ ง่ายๆ ทำไม่ยากค่ะ ง่ายๆ ต้มปลานี่ต้มบ่เป็นกะคาวพี่น้อง เราต้องทำหลายอย่างวิธีกรรมเพื่อจะเป็นต้ม เพราะว่ามันคาว พอเราทำเป็นแล้วก็ไม่คาวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อร่อยมากค่ะ แซ่บค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆ ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ พี่ป้าน้าอา สวัสดีจ้า